ไซส์กำลังดี 2.5 นิ้วพร้อมตัวเบ็ดนะครับ 3O แล้วก็ตัวเหยื่อจะหน้าตาประมาณนี้ ทรงขาเตะนะครับ นี่ครับกบที่เขาเรียกว่าฮิตมากตอนนี้เป็นกระแสเลย กับเจ้าพิมพ์นะครับที่ทำร่วมกับทาง USA นะครับรุ่น JERKA ตัวนี้นะครับมีแล้วที่ร้าน Thefisher นะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำนะครับ สีเหลือง สีส้มนะครับ สีม่วงแล้วก็สี USA นะครับ สีนี้เลย สีออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีเขียวแท็กซี่นะ JERKA ตัวนี้น่าใช้มากนะครับ เหมาะเลยสำหรับงานปลาช่อน ตัวนี้เขาคิดและวิจัยนะครับกันเป็นปีเลยกว่าจะออกมาได้นะ กว่าจะคิดได้นะครับ นานเลย ตัวเหยื่อนะครับไซส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.5 นิ้ว น้ำหนัก 6.3 กรัม ใช้ตัวเบ็ดเบอร์ 3O ในแพ็คก็จะเป็นแบบนี้ 75 บาทนะครับ แพ็กเกจสวยมาก ได้ตัวเบ็ดด้วย 1 ตัวขนาด 3O แบบนี้เลย ตัวเหยื่อนะครับจะเป็นแบบทรงสไตล์ตีนเตะนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูกัน ตัวนี้สวยมากน้าไทยขออนุญาตเบิกไปใช้เลยตัวหนึ่ง ตกปลาช่อนนี้เหมาะนะครับ ไซส์กำลังดี 2.5 นิ้วพร้อมตัวเบ็ดนะครับ 3O แล้วก็ตัวเหยื่อจะหน้าตาประมาณนี้ ทรงขาเตะนะครับ มีตัวหลบนะครับกันสวะด้วยแบบนี้เดี๋ยวเนื้อยางเนี่ยกำลังดีเลย ตีนเตะด้านท้ายนะครับ ก็จะเขียนไว้เลยว่าเป็นพิมพ์นะครับ X กับทาง USA ตัวนี้ก็จะเป็น mark นะครับ mark จุดให้ตัวเบ็ดออกด้วยโหใช้งานง่ายคิดมาขนาดนี้เลยนะ ทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ ใส่ใจหมดเลย ด้านบนก็จะเป็นดีไซน์คล้ายๆ กับตัวมังกรสักอย่างหนึ่งมีเกล็ดด้วยแบบนี้ โอ้75 บาทคุ้มมากนะเหยื่อที่ดีไซน์ดีขนาดนี้นะครับ ต้อง JERKA ใครอยากได้จัดได้ตะกร้าไม่เยอะมีแค่นี้ แย่งมาได้แค่นี้นะครับ แค่แพ็กเกจก็สวยกินขาดแล้วอะดูดิ ใครอยากได้นะครับ ตัวเหยื่อที่featuring กันนะครับ ระหว่างพิมพ์กับ USA รุ่นแรกต้องตัวนี้ JERKA ในตะกร้ามีแล้วขอบคุณครับ